พลังงานดีๆของเราวันนี้แน่นอนเป็นพลังงานที่หาง่ายมากในประเทศไทยคงไม่พ้นแดดเมืองไทย เอาฝรั่งไปยืนตากแดดตลอดเลยรายการนี้ <laughs> มา อันนี้เขาอยู่ใส่ครับพ่อ
อยู่บ้านหนองบอหมู่เจ็ดตำบลปะโคครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
อ่า เราตะกี้นี่เขาเข้าไปอยู่ในห้องเพื่อน greenhouse นี่มันช่วยให้ดีขึ้นจังไหนครับ
ซอยให้อุณหภูมิ
อืม
คงที่สม่ำเสมอในการเลี้ยงสัตว์น้ำและก็การเจริญเติบโตก็ตามมาครับ
อืม ครับคือจะเริ่มเติบโตไวขึ้นมันมาครับ
ครับจับได้หลายรอบขึ้นครับปีหนึ่ง
ปีหนึ่งจักเทียครับ
ปีหนึ่งห้าถึงหกเทื่อครับขันบ่อปกติก็อยู่ สามถึงสี่รอบ
ครับก้อนที่สีสร้างซุ่ม greenhouse นี่เจอปัญหาอย่างเนี้ยครับ
ปัญหาก็คือเลี้ยงในบ่อดินธรรมชาตินะครับเวลาฝนตกน้ำเย็นปลาก็นอกตายนะครับจากอากาศร้อนๆมาถึงน้ำเย็นนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือหน้าหนาวครับปลาที่ไม่กินอาหาร
ครับ อือ อ๋อ ก็อดตายมันเนี่ย
การเจริญเติบโตของปลานี่ซาลงนะครับ
ปลาดุกนี่ขายโลจักบาทครับเนี่ย
ปลาดุกโลละหกสิบถึงเจ็ดสิบบาทครับอยู่หนาบ่อครับ
เห็นว่ามีกบน้ำนี่กบขายจังไหนครับ
โลละเจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทครับอยู่หนาบ่อครับ แล้วเขาก็ยังมีพ่อลูกกบขายน้ำครับส่งขามไปขายสปป.ลาวครับ
แซ่บบ่ครับเนื้อกบนี่
แซ่บครับสีเลยครับ
ว้าวเอาเห็นยังแซ่บเห็นยังดี
ผัดเผ็ดครับ
ผัดเผ็ดมันมาฮ่าว่าแล้วต้องผัดเผ็ดนี่นะฮะวัตถุดิบของเราในวันนี้มีทั้งปลาดุกแล้วก็กบ bullfrog ผสมพันธุ์พื้นเมืองนะครับผมวัตถุดิบดีๆที่เราจะนำไปให้เชฟนั่นแหละครับผมส่วนเชฟจะเอาไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวเราต้องไปคุยกับเชฟแล้วผมจับยังไงอะพ่อผมจับจังไดเนี่ยครับ
ครับ ผสม ผมมีตัวช่วยครับ
อ๋อว่าแม่นสีลง
<laughs>
นี่นะฮะเลือดฝรั่งก็สีแดงเหมือนกัน ถ้าท่านผู้ชมจะสังเกตนะฮะ เริ่มแรกของรายการนี่เราก็เอากล้วยมาตากเอาทำขนม มีโอ้ยรุด คือคือวัตถุดิบมันยังน่ารักอยู่ แต่นับวันเนี่ย ตอนนี้มากบละ มาไกลมาก ต่อไปเนี่ยจบจบนี่จะเป็นจบที่เนื้อหมาปะเนี่ย
ครับ
อึ๊บนี่ มันลื่นมากเลย
ทีนี้ครับ
อ๋อจับต้องสีป่ะอ๋อ บิดเอวมันไว้ เหมือนรัดเข็มขัดไปไหนไม่ได้ นี่นะฮะ ตัวผู้จะมีเป็นกล่องเสียง ตรงนี้มันก็คือจะเป็นถุงโป่งออกมาเวลามันร้อง ส่วนตัวเมียเนี่ยไม่มี แล้วไซส์ก็ต่างกัน เมียอ้วนกว่าเยอะเลย
ตัวผู้ประมาณสามขีดถ้าตัวเมียอยู่ประมาณห้าขีด
ครับ ได้แล้ววัตถุดิบของเรานั่นก็คือกบแล้วก็ปลาดุกครับผมตอนนี้เราต้องไปตามหาเชฟแล้วป่ะไปกันเถอะเป็นไง
ครับ <laughs>
เอ้ยเชฟทะเลาะกันรถคันใหม่แล้วเชฟ
อ๋อ ไปไหนมา
คันใหม่มา นี่ครับปลาดุก
โอ้ย
กบ bullfrog ผสมอ่า
ผสมกบพื้นเมือง
อ่าผสมกบพื้นเมือง
พันธุ์พื้นเมืองครับวันนี้เชฟ จะทำเมนูอะไรดีครับ
ผมอะถ้าเกิดพูดถึงกบเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าตัวกบเนี่ยหลายๆคนคิดบอกว่ามันจะต้องไปกินสดๆนะ เออคือทอดแล้วก็ทานเลย
อืม
แต่ว่าจริงๆอ่ะตัวกบเนี่ยถ้าเกิดในตลาดตอนนี้ไม่มีเนื้อกบอัดกระป๋องขายเลย ทำเป็นคล้ายๆเหมือนกบสวรรค์
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือเหมือนเนื้อสวรรค์แต่เปลี่ยนเป็นกบผมเชื่อว่ามีคนอยากจะกินอีกเยอะเลย
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
แล้วที่สำคัญนะฮะพอทำเป็นกบสวรรค์เนี่ยหลังจากการทอดเข้าไปอบแล้วนะครับหรือเข้าไปตากในโดมนะครับ
อืม
ครับ
มันก็สามารถเก็บได้ยาวขึ้นนานขึ้นด้วย
ครับก็ดีนะครับ
เห็นไหมทางการตลาดเลยสำหรับปลาดุกเนี่ย
ถึงถึงสวรรค์เลย
ผมงงอย่างหนึ่งทำไมปลาดุกเป็นสีนี้ครับ
อ๋อมันอยู่ที่อาหารครับ
อืมใช่ใช่
อ๋อ
อ่าครับ
ปลากินแบบไหนก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
ทำไมเนื้อมันออกเป็นสีส้มๆครับ
แล้วก็มันเป็นปลาเลี้ยงในโรงเรือนแสงอาทิตย์ด้วยครับมันทำให้เนื้อสีสีสวยน่ากินนะครับน่ารับประทาน
สจัน อ๋อแดงซีด
เหมือนแบบปลาปลาในทะเลอะถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่ที่มันกินพวกอ่า crustacean ที่มันมีสีส้มอ่ะเนื้อมันก็ก็จะหนักไปทางสีส้มมากกว่าขาวอยู่ที่อาหาร
อ๋อ
you are what you eat
อ๋อถ้าเกิดเราเลี้ยงกระต่ายกระต่ายกินแครอทสีมันต้องเป็นสีส้มเนาะ
อ่า ครับ ไม่ฮะไม่ มันจะไม่เหมือนปลา
<laughs> ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองทำทั้งคู่เลยเป็นปลาดุกไปสวรรค์กับกบไปสวรรค์ขั้นตอนในการทำเนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งนะครับพอหมักเสร็จผมจะต้องให้ให้ให้คริสเอาไปตากแดด
ครับ อืม
เพราะว่าการตากแดดเนี่ยจะทำให้ตัวผิวเนี่ยมันตึงๆแล้วมันสามารถเก็บได้นานขึ้น
ได้
นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับโอเค
โอเคทางนั้นก็ยกให้เชฟก่อนแล้วกันครับผม
ครับผมโอเคครับ
และตอนนี้เชฟก็พร้อมที่จะทำอาหารให้กับชาวบ้านของหนองบ่อแล้วนะครับผม ว่าไงเชฟ
พร้อมนะครับวันนี้ก็คือเมนูกบไปสวรรค์ครับกับปลาดุกไปสวรรค์นะครับซึ่งเมนูนี้
เพราะมันตายแล้วใช่ไหม
ใช่เราพามันไปสวรรค์รับประกันเลยคนกินก็จะขึ้นสวรรค์ด้วย
โอเค
นะครับสำหรับเมนูนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอากบนะครับมาหมักกับเกลือใส่น้ำตาลนะครับแล้วก็ใส่ลูกผักชีที่เราโขลกแล้วนะครับมาหมักให้เข้าเนื้อแล้วเอาไปตากแดดปลาดุกก็เช่นเดียวกันนะครับใส่เกลือไปหน่อยนึงแล้วก็ใส่ตัวน้ำตาลจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ลูกผักชีที่ป่นนะครับแล้วเอาไปตากแดดพอตากแดดหมาดๆตึงๆเดี๋ยวเราจะเอามาทอดนะครับแล้วเอามาคลุกกับเม็ดผักชีทีแค่นี้ก็ได้กบกับปลาดุกไปสวรรค์แล้วครับ คริสครับ
ครับผม
คริสครับเชิญเลยครับมาเลยครับ
ได้จ้ะ
ไปตากนะครับบนหลังคา
ไปตากเลยเหรอ
นะครับ ใช่
โอ้โหกว่าจะเดินทางไปกว่าเดินทางกลับ
ไม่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 เอาปลาไปตากบนหลังคา แห้งแล้วเดี๋ยวเอามาส่งเด้อ
โอเค ครับผม มาแล้ว
เออโอเค
พอหมาดๆแล้วครับ
แห้งๆอย่างนี้แหละ ได้เลย ปลาดุกโอเคเลย วันนี้นะครับผมจะใช้เตา Energy Saving นะครับของกระทรวงพลังงานเป็นเตาแก๊สประสิทธิภาพสูงนะครับลักษณะของการออกแบบนะครับตัวรูหัวเตาก็จะมีรูเล็กๆแล้วสามารถให้แก๊สนะครับเคลื่อนตัวนะครับติดไฟอย่างช้าๆแล้วก็สม่ำเสมอถังแก๊สเนี่ยนะครับใช้ได้นานขึ้นเขาเรียกว่า Energy Saving แบบกระทรวงพลังงานเลยครับ สำหรับปลาครับน้ำมันจะต้องร้อนก่อนนะครับน้ำมันจะโปรเทคตัวหนังปลาทั้งหมดไม่ให้ปลาเนี่ยติดก้นกระทะนั่นเองหลังจากที่ใส่ปลาจนปลานะครับเริ่มตึงตัวแห้งๆนะครับแล้วเราก็ค่อยๆหรี่ไฟลงมาเพื่อที่จะไล่ความชื้นนะครับให้ปลานี้กรอบนานแต่สุดท้ายนะครับก่อนที่จะขึ้นนะครับเราต้องเร่งไฟอีกรอบหนึ่งเป็นการรีดน้ำมันที่อยู่ในตัวปลาให้ปลาแห้งแล้วก็กรอบครับ มาแล้วครับ นี่ นี่
เพราะไงครับเราพลังงานดีๆนี่มันดีจังไหนครับ
มันดีตรงที่เข้ามาดูแลการเลี้ยงสัตว์น้ำของเราเนี่ยให้มันมีคุณภาพแล้วก็โตไว
ครับผม อืม
ได้ขายเร็ว
แล้วก็เก็บได้หลายรอบ
นะครับ
อ๋
เก็บได้หลายรอบ
น้ำแม่นบ่ครับ
อ
เปอร์เซ็นต์อัตราการรอดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับเกือบ
แต่ปกติหันบ่มีอันนี้นี่จากเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า อยู่ไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
จากบ่อดินธรรมดา
ครับ
พอมาอยู่ในที่มันเป็นโรง greenhouse เนี่ย
ครับ
โอกาสรอดของปลามันมากขึ้นเพราะว่ามันไม่ต้องเจอหนาวไม่ต้องเจอร้อนเจอเจอฝนมันมันควบคุมอยู่ข้างในไง
อ๋อก็คือควบคุมอยู่
อืม
ตลอดแล้วครับอ่า
มันปรับอุณหภูมิได้
ผมเชื่อว่าทุกทุกคนนี่อยากกินแล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นสวยเลยครับ
เชิญทานได้เลยครับ นี่ ผู้ใหญ่ครับ ชิมแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อย่างนี้เลยครับ
สุดยอดเลยครับสุดยอด
พลังงานนี่สุดยอดเลยดีดี
กรอบนุ่มๆ หวาน
นุ่มค่ะ อร่อยมากเลย
ยังแซ่บเนาะ แต่แน่แซ่บแซ่บดอกกันนั้นก็แซ่บ โอ้ แซ่บ
อร่อยนุ่มสุดยอดเลยค่ะ
เมนูนี้สามารถเอาไปต่อยอดสำหรับเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนได้เลยนะครับ
ครับสุดยอดครับเป็นเมนูที่อร่อยมากนะครับยังไงผมก็ขอขอบคุณเชฟนะครับที่นำเมนูอาหารอร่อยๆทำให้กับชุมชนครับและ
ครับ ครับ
ผมก็ขอกราบขอบพระคุณกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานที่อนุมัติงบประมาณนะครับมาให้กับชุมชนของเราแห่งนี้นะครับเป็นโรงเรือนกรีนเฮาส์นะครับโรงเรือนเลี้ยงปลาแสงอาทิตย์นะครับสำหรับชุมชนนะครับ
เป็นยังไงครับแซ่บบ่ล่ะครับ
แซ่บ
ฝีมือเชฟเฮ้าบ่ธรรมดาอยู่แล้วครับผมสำหรับเทปนี้ก็คงสิต้องจบไปซ้ำนี้แล้วครับผมจังใดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับผมบ่ต้องเศร้ากินเด้อกินได้เรื่อยๆกินได้เรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอกินต่อแล้วนะครับ
อ้าว
พลังงานดีๆพลังเหล่านี้มีอยู่ทั่วไทยพลังงานดีๆทำให้ชุมชนมีกินมีใช้